เออ เอาแล้วกูจะมัดยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยได้ทุกคนได้คอยดูความ genius ของผม ผมวางแผนไว้ละปุ๊บ ฮ่าฮ่า genius ไหมล่ะ Oh my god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  เฮ้ย
<laughs>
นี่วางเศษไว้วางเศษไว้วางเศษไว้ เข้ามาฮ่าฮ่าเฮ้ยสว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 ย เฮ้ย สวย creeper ปึ๊บ ของจริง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  ดี ไม่ รอดหรอกอ้าย เฮ้ เฮ้ฮุบ
Yeah, boy.
นี่ไอ้ โอ้นี่บังโอ้นี่บัง oh my god ออนนี่บังตะข่าย oh my god ออนนี่เก่งไปปะเนี่ยเอ้ยเกินไป โอ้ เร็วไงวิ่งเร็วไงวิ่งเร็วไปไง ไม่นะอย่าแปลงร่างก็พอ โอเค
Bye, have a great time.
กูมีดวงกับอะไรบ้างเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยเฮ้ยสวย เฮ้ยสวย มีดวงละ ฮ่า ไป เฮ้ยสกิปเปอร์เจ้าอ่ะไม่สามารถหยุดยั้งข้าได้หรอกนะเพราะว่าเจ้าแปลงร่างอยู่ไงล่ะ เฮ้วางกับระเบิดไปด้วย คิดว่ากับระเบิดของออนนี่จะทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ ยังเร็วไปอีก10 ปี เฮ้ได้แล้วหนึ่งสวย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 เฮ้ย โอเค หลบได้หลบได้หลบได้ ออนนี่ใส่การ์ดเสียสละเฟรมรู้ เฮ้ย my god oh my god ออนนี่มึงยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย oh my god ไอ้สกิปเปอร์ไปดันชีสไปดันชีสไปดันชีสทำลายกำแพงนะพี่จะไม่ยุ่งนะพี่จะไล่ฆ่าแต่ออนนี่โอเคไหมเอ้ยมันเหลือเวลาแค่30 วิเองนี่หว่า ฮ่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จุบจบเกม เฮ้ยไอ้สวยเฮ้ย เฮ้ยสวย มันจบแล้วล่ะอันนี้มันจบแล้วล่ะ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  มันจบแล้วมันจบแล้ว very good อ่ะ3ก็พอ3พอ3พอโอเค GG ครับก็คือคนที่คอยตามดูผมยังไงล่ะ oh my god ผมรักทุกคนผมรักทุกคนมากผมรักทุกคนมาก love you so much very much อันนี้เฟรมจะจุกอันนี้เอง <laughs> อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว
Oh no. Oh no.
Oh no, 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 no.
สวย เอาแตกหมดเลย Oh my god Oh my god สวัสดีครับเอาไปเลยอาร์ตพี่ตายเองพี่ยอมพี่ยอมอาร์ตพี่ยอมพี่ยอมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาดิงโก้ไปก่อนจับดิงโก้ไปก่อนจับดิงโก้ไปเฟรมไปเฟรมไปเฟรม สวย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 
Bye, have a great time.
ไปไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่รอดทุกคนเฉยเอาไม่รอละ
A mouse has been rescued.
ยายตอนนี้ ไม่นะ หมดทีม มันเก่าไงไม่กล้าเล่นมันเก่าไง เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วทุกคนพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้ำยานี่มันกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กู ว่าแล้วโอ้โห
Faulty cheese has been rescued.
อันนี้กับดักแบบนี้บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วฆ่ามันเลยดีกว่า คิดกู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 คิดโอ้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 ไออาร์ตอาร์ตกูจะเข้าอาร์ตกูขาดอากาศหายใจตาย Oh my god Oh my god โอเค จอยเอ้ยอากาศกูก็ยังหมดอยู่โอ้ได้โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยชิบหายละชิบหายละชิบหายละช่วยไม่ได้ร่างแยกตายร่างแยกตายร่างแยกตายช่วยไม่ได้
A mouse
นี่เน่ ร่างแยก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  อ่อนนี่อ่อนนี่ โอเค
The mice have picked up some cheese.
อือหืออือหือ อือหือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยหนูก็มีว่ะหนูก็มีว่ะทุกคนเฮ้ยหนูก็มีว่ะเฮ้ย เออตัวโอ้ my god ว้าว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  โอเคโอเคสวย
A mouse has been rescued.
ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อยเราคำนวณไปแล้ว ชุบเออ นั่นแหละสวย <laughs> เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว มันขี้โกงเกินไปอ่ะโหมดนี้อ่ะบ้าไปแล้ว
Welcome to TomAndJerryChase.
โอ้ซ่อม โอ้ห้องซ่อมกับโอ้โหห้องซ่อมกับอันนี้บ้าไปแล้ว
A robot mouse is on.
เออสวย
Stop chasing me!
สวยเฉยสวยเฉย นี่มันโคลนยังกระทั่งของใน airdrop เลยหรือไงวะเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยแต่นักสืบสี่ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ชุบเออเห็น ไม่นะไม่นะซินดี้ไม่นะ สวยสวย โอเคทีเดียวทีเดียว ปึ๊บสวย ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ยก็สวยเลยโอ้เอาเรื่อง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 อย่างนั้นน่ะ
Mouse has been rescued.
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเฮ้ย เออ เขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตูด <laughs> สวย นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาตรงนี้โอ้ยเพียบ <laughs> เรียบร้อย <laughs> สวยรอเลยรอเลย สวย ชุบ สวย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  สวยเฉย แหมเออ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  เออมึงจะกดช่วยหรือมึงจะกดลำหรือมึงจะกดอะไรไหมเนี่ยเออนั่นแหละเฮ้ยอาร์ตเอาเลยเอาเลยเอออาร์ตลำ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 ต่อลำต่อลำต่อดิอาร์ตรอเลยโอ้โหพาแล้วพาแล้ว โอ้โหพี่เองพี่เอง โอ้อาร์ตอาร์ตเร็ว อาร์ตโดดช่วยโดดช่วยอาร์ตโอเคกระโดดลงแถบนั่นคือสิ่งที่อาร์ตทำ โอเค ไม่นะ <laughs> ทำไมทีมเราออกแนวโยนเกมอย่างนี้ ตาย เออเออเออเอาเลยเลยต่อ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 เออช่วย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 เออเออเออ ก็มาเลยครับก็มาเลยครับโอ้วิชาดาบทะลุประตู ปิดประตูเออ ไอ้เหี้ยโคตรเท่ช็อตเมื่อกี้ยังเท่ แม่งมียาแปลงร่างด้วยกูไม่ได้กินด้วยเอ้ยสวยโอ้โหตัดภาพมาเห็นอะไรสวยๆงามๆพอดีเลย <laughs> โอเคกำแพงแตกกำแพงแตกกำแพงแตก ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ